ฮัลโหลสวัสดีครับผมวันนี้ฟุกนะครับก็คือว่าผ่านไปเห็นผึ้งแล้วก็ พอดีบ้านนี้เราตีประจำนะครับก็เลยเข้าไปถามป้า ป้าบอกให้ไปดูว่ามันใช้ได้หรือเปล่าใช้ได้หรือยังนะครับ ก็สรุปแล้วโอ้โหเนี่ยฮะ ในหลอดรวงนี่ข้างในนี่น้ำนะครับผม เนี่ยครับ แล้วก็เป็นก้อนที่ปิดตาสวยนะครับ เนี่ยนะครับผม ก็แบ่งตัดแบ่งป้าเลยคนละครึ่งเลยนะครับผม <laughs> เจ้าของบ้านนะครับเดี๋ยวผมจะจ้างให้ดูนะฮะ ต้องถนอมหน่อยนะครับผมเนี่ยฮะน้ำผึ้งสดในบางพื้นที่เนี่ยฮะสีนี้เลยนะครับผม คือมันสวยอะ่ะ เนี่ยนะครับ จะชั่งให้ดูนะครับผม ต้องถนอมหน่อยนะครับ อันนี้คิดโลครึ่งนะครับผมเพราะว่าน้ำเต็มๆเลยนะครับอยู่ในก้อนนะครับผม ก้อนนี้ได้โลครึ่งก็อยู่ประมาณสัก3 โลกว่านั่นแหละถ้าแบ่งคิดที่แบ่งกับคุณป้าไปด้วยนะครับผม พอดี เคยตีกับเขาประจำนะครับเขาก็อยากได้น้ำผึ้งด้วยนะครับผมก็แล้วแบ่งให้เขาตัวอ่อนก็โอเคเลยแบ่งเขาไปคนละครึ่ง นะครับ ก็ยังได้อยู่นะครับผม เนี่ยครับผมตัวอ่อนนะ อันนี้ผมได้มาเมื่อกี้เราชั่งเท่าไหร่เธอ โลครึ่งเนาะ ประมาณโลครึ่งนะเดี๋ยวผมจะชั่งใหม่นะ
แป๊บเดียว
ไอ้ถาดนี่2 ขีดนะครับ เกือบ2 ขีดว่างั้นถาดนะครับ
ขีดกว่า
โอ้ยโล3นะครับผมไม่ใช่โลครึ่งประทานโทษ เนี่ยครับผม2 ชิ้นนี่โล3นะครับเนี่ยผึ้งกำลังเต็มกำลังกินนะแบ่งกับคุณป้าไป2 ชิ้นเท่าๆกันเลยนะครับก็ได้ค่าแรงอยู่นะครับ สำหรับยุคนี้นะครับผมยังได้มิมมาอีก2 ลังนะครับวันนี้ แต่ถามว่ามันก้อนใหญ่ไหมสวยไหมไม่สวยมากเท่าไหร่นะครับแต่ก็พอได้กินนะครับผมน้ำคุณค่าเหมือนผึ้งหลวงนะครับมิมก็เหมือนกันนะครับก็ท่านใดที่ถามว่าโลเท่าไหร่นะฮะอันนี้ก็600รวมส่งนะครับแต่ผมส่งไม่ได้นะครับ หลังเนี่ยนะนอกจากท่านที่ขึ้นเหนือนะครับก็ติดต่อได้นะครับผมจะแช่แข็งไว้นะครับอะไรอย่างเงี้ย ไม่เสียนะครับผมคือแช่ฟิตเลยให้มันแข็งเป๊กไปเลยนะครับมันก็จะสดอยู่ตลอดเหมือนอาหารแช่แข็งนะครับ อันนี้ก้อนไม่สวยนะครับผมคือมันน้ำผึ้งนั่นแหละนะครับผมแต่มันมีไม่เยอะ อันเนี้ยนะครับ พอได้อยู่ที่ไปตีต้นมะขามแบ่งเข้ามาน้ำคนละตัดคนละครึ่งว่างั้นเถอะนะครับแต่มันก้อนไม่สวยนะครับผม
อันนี้2 โล
ก้อนไม่ใหญ่ไม่ใช่ไม่สวยนะฮะก้อนสวย
เธอถ่ายนี่ด้วย
โหอันนี้2 โลนะครับวันนั้นน้องเขาบอกว่า พี่มีน้ำไหม ผมก็เลยถ่ายไว้ก็ดู เนี่ยครับ สองรังนี้นะครับ พื้นที่แตกต่างกันนะครับ อันนี้จะออกเหนียวกว่าหน่อยนึงนะครับ ส่วนอันนี้จะเหลวกว่าหน่อยนึงแต่หอมกว่านะครับผม อันนี้2 โลนะครับผมเนี่ย2 โล 2เนาะเธอเนาะ2 โล 2แต่คิด2 โลนะก็ยังไม่ตอบกลับมาเลยนะครับผมก็คงไม่ได้ส่งแล้วล่ะก่อนนั้นนะครับถ้าท่านใดสนใจก็ ทักไปแชทไปที่แชทผมได้นะครับเพจพรานมังกรกำแพงเพชรนะครับแต่ไม่ได้ทุกครั้งทุกวันไปนะครับผมน้ำผึ้ง แล้วก็ยังมีน้ำผึ้งหวานอมขมถ้าท่านใดอยากได้นะครับมันสีมันเข้มหน่อยนึงนะครับแต่มีประโยชน์นะครับไม่ได้ขมปีนะครับคือว่าขมแบบพอติดลิ้นนิดๆนะครับที่ผมออกไปคลิปก่อนนะครับท่านจะเห็นว่าขวดมันสีออกเข้มๆนะครับผมอันนั้นก็มีประโยชน์นะครับผม600รวมส่งนะครับขวดขนาดแม่โขงนะครับผม ขอบคุณอีกครั้งสำหรับ ท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับ อันนี้ก็รอ เผื่อท่านใดอยากได้
มันจะคั้นแล้วนั่นอ่ะ
โอ้ยไม่คั้นอันนี้เหนียวอยู่ น้ำมันเหนียวอยู่นะผมแช่ตู้เย็นไว้นะครับก้อนนี้นะครับแช่ไว้อย่างนี้นะ
ขี้ผึ้งหน่อยเดียว
ส่วนอันนี้ถังสะอาดนะครับผมเนี่ยน้ำที่มันไหลจากก้อนที่ผมตีวันนี้นะครับเดี๋ยวก็จะกรองแล้วก็ ถ้ามันไม่ได้ขวดถ้ามันมีประมาณสักครึ่งขวดผมก็จะ
ไม่ถึงครึ่งเลยเนี่ย
เอาไว้ชงกาแฟนะครับผมเนี่ยฮะสีของมันนะครับผม โอเคครับผมขอแค่นี้นะครับคลิปนี้นะครับ อัปเดตให้ดูนะครับผมสวัสดีครับ